ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณ
ขอบคุณมากๆที่ท่านติดตามชมรายการของเรานะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันแล้วจริง ๆ นะครับ คราวนี้ได้ไปอีกแล้วครับตอนนี้ไปภาคตะวันออก ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลศรีราชาครับลานกิจกรรมชั้น
ครับ
จี ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเลยครับ
แน่นอนครับ รวมของดีของเด็ดเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญห้ามพลาดครับ ครัวคุณต๋อย Selected ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าศรีราชานี้เราเจอกันปีนี้อีกแล้วครับ
ใช่ ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งปีละครั้งปีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับ เราไปกันพ่อแม่พี่น้องก็ มาต้อนรับด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความอนุเคราะห์ของท่านนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เตรียมของดีไปให้เหมือนเช่นเคยนะครับ แต่พูดถึงเวลาของดีขึ้นมาจริงๆในแต่ละที่แต่ละจังหวัดก็มีของดีผมดีใจดีใจที่ทำครัวคุณต๋อยนี้ขึ้นมา และสามารถทำช่วงนี้ได้
ครับ
ช่วงไม่กินถือว่าผิด
ถือว่าผิดครับ
ครับ
ตอนแรกๆยังจำได้เลยนะฮะสมัยก่อนเวลาพูดว่าไม่กินถือว่าผิดเนี่ยบางคนเขาก็หา
ก็ไปซีเรียสว่าโอ้โหทำไมถ้าเขาไม่กินผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบูลลี่บูลลี่ เอ่อถ้าผิดก็ไม่โทษนะผิดก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะมากสมัยก่อน
<laughs> มันมัน คือสมัยก่อนเข้าใจได้ครับ
โอ้
บางคน
ดุมากฮะ
เอาจริงๆนะ บางคนก็บอกว่า โอ้โกะตะกะตะการทำไมต้องมาแย่งคุณไตรภพกิน
เออ ซึ่งความจริงนะซึ่งความจริงอ่ะ
หนูไม่ได้ตะกะ ใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่า <laughs> แล้วพี่อ้อเนี่ยบางคนแบบว่ามีการตำหนิคำกินคำใหญ่
เออกินคำใหญ่อย่างเงี้ย อ่า
มุมมามมันเป็นคอนเซปต์รายการแต่หนูเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยแฟน
ไม่ใช่คอนเซปต์รายการไม่เกี่ยวกันไม่รู้
เป็นครับเป็นเป็นเป็นใช่ใช่
ไม่เหรอเป็นเหรอ
ออกทีวีก็
คืออย่างนี้อ้อเป็นคนกินคำใหญ่อยู่
เออ
ใช
แล้วส่วนโก้เป็นคนกินอะไรก็อร่อยส่วนที่ผมตั้งชื่อขึ้นมาว่าไม่กินถือว่าผิดผมก็รู้สึกว่าโอ้มันผิดจริงนะถ้าเกิดไปที่นี่ไม่ได้กินก็เลยพูดสนุกสนุกกันเออถ้างั้นก็เป็นไม่กินถือว่าผิดกันแล้วกัน
่ ใช่ใช่ใช่
ก็เลย ฮะ อันอย่างเงี้ยถ้าถ้ากินถือว่าผิดนะเพราะว่าจานของฉันน่ะเออ
เพราะอะไรครับ <laughs>
แล้วนี่ก็เลยตั้งชื่อช่วงนี้ขึ้นมาแล้วเวลาไปที่ไหนที่ไหนก็มีความสุขจริงเราไปอุบลมา เดี๋ยวนี้ไปทั่วประเทศแล้วเพราะฉะนั้นแน่ๆเลยอุบลเราไปด้วย ที่หนึ่งอย่างแน่นอนผมบอกท่านว่าถ้าเกิดท่านไปอุบล แล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านมิตรสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีครับถ้าคุณมาจากทุ่งศรีเมืองนะครับขับมาทางถนนพระโลชัยนะครับพอถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ยคุณจะเห็นร้านนี้อยู่ด้านขวามือเลยฮะปักหมุดตามมาฟินกันได้เลยครับ ร้านนี้มีประวัติยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับเริ่มมาจากคุณตาคุณยายครับท่านอพยพหนีสงครามนะครับมาจากเวียดนามโดยเริ่มจากการขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับที่ผสมผสานความเป็นเฝอแบบเวียดนามเนี่ยทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับใครกินก็ติดใจมาร้านนี้นะฮะห้ามพลาดลูกชิ้นทอดสูตรโฮมเมดนะครับเมี่ยงสด เมี่ยงทอดหมูยอชีสขนมจีนทรงเครื่องนะครับหรือบีบุญนะครับแล้วก็เกาเหลาเนื้อหม้อไฟแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรต้นตำรับถือว่าผิดเพราะเป็นสูตรที่ผสมผสานกับเฝอได้อย่างลงตัวเลยครับกินเคียงอยู่กับกะปิแล้วก็พริกย่างนะครับคือฟินสุดเลยครับเคล็ดลับนะครับน้ำซุปของเขาเนี่ยรสชาติจะเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อม ลูกชิ้นนี่คือทีเด็ดเลยครับเขาทำเองแล้วก็ทำแบบวันต่อวันเลยอร่อยจนคุณแม่นะครับต้องเปิดอีกร้านหนึ่งเพื่อขายแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวครับและยังคงคิดค้นน้ำจิ้มสูตรเด็ดจนเป็น เป็นวัฒนธรรมการกินลูกชิ้นในแบบที่คนอุบลกินไม่เหมือนใครเลยครับ ส่วนคุณแชมป์เนี่ยทายาทรุ่นที่สามครับก็ปรับร้านนี้ครับให้มีครบเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นของทานเล่นเครื่องดื่มเรียกได้ว่า มาที่เดียวจบเลยครับนี่คือร้านมิตรสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่ครับ แล้วของไม่ได้บินตรงมาจากอุบลนะครับอ่าเจ้าของร้านใจดีนำมาปรุงเราสดๆหน้าสตูและ
ครับ ถูกต้อง
นั่งอยู่ในสตูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไหนเจ้าของร้านครับ
คุณแชมป์ครับสุภาพบุรุษ
คุณแชมป์ยกมือหน่อยครับ คุณแชมป์คุณแชมป์
นี่ แล้วก็
ถามจริงๆถามจริงภูมิใจไหมลูกคำว่าเวลาที่ใครก็พูดถึงร้านแล้วว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะเนี่ย
ภูมิใจมากครับ
เนาะมันน่าภูมิใจจริงนะลูกแล้วหนูรู้ไหมว่าเวลาที่คำว่าอร่อยจริงๆเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วร้านหนูยังทำลูกชิ้นเองอยู่เนี่ย
อืม
มันเท่แค่ไหนรู้อ่ะ
ขอบคุณครับ
เธอเธออาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมาออกรายการอาหารเขาก็พูดอย่างเงี้ยคุณไตรภพในทีวีเขาก็พูดอย่างเงี้ยเราพูดจริงนะครับเราพูดจริงมันไม่ได้กี่ร้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้อุตสาหกรรมใหญ่ๆเขาทำลูกชิ้นขายกันเต็มไปหมด
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ทำไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับแต่อร่อยยังไงก็ตาม มันไม่ใช่ความดั้งเดิมเข้าใจป่ะ
มันไม่ใช่ homemade
เธออย่าเลิกใช่ความดั้งเดิมเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิทธิ์ที่เฮ้ย เฮ้ยแต่แชมป์ขายลูกชิ้นครึ่งลูกนี้ไม่ได้นะลูก แชมป์ขายลูกชิ้นทิ้งครึ่งลูกนี้เหรอ
ผมขอโทษครับอาผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เข้ามากัดตรงนี้ครับอาครับ
มีแล้วมีแล้ว มีแล้วอ่าเกี่ยว
เห็นไหมแชมป์การที่ลูกชิ้นเป็นตำนานก็จะเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น อย่าลืมนะท่านผู้ชมถ้าไปอุบลนะไปได้เลยร้านมิตรสัมพันธ์นะเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนะฮะความอร่อยมันอร่อยจริงๆเพราะว่า
โอ้อร่อย
มันเป็นอะไรที่แบบ แตกต่าง
ใช่ตัวก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่งเฝอนิดๆนะครับแล้วก็แบบอร่อยอ่ะแล้วลูกชิ้นเขาเนี่ยคือ เจ๋งจริงนะคุณผู้ชมครับเป็นลูกชิ้นทอดแล้วมันอร่อยเหลือเกินนะครับแล้วก็จุ่มกับน้ำจิ้มอันนี้ของเขาเนี่ยแบบโอ้โห
อืมดีจุ่มกับน้ำจิ้ม
จุ่มกับน้ำจิ้มเลยนะครับใครอยู่อุบลเชิญนะครับมิตรสัมพันธ์ครับแต่ถ้าใครอยู่ชลบุรีเชิญครับครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลศรีราชาลานกิจกรรมชั้นจีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนครับ นี่โอ้โหมีแค่สามลูก
หนู เขินอ่ะอาเขิน หนูเขินอ่ะ
เกิดเรื่องอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
โดนหมูยอ
<laughs>
ไม่น่ามายอกันเลยตัวตายแล้วแย่เลย
โหอร่อยอร่อยมาก
อร่อยอร่อยมาก
ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะครับ
ลูกชิ้นคุณผู้ชมห้ามทีเด็ด ห้ามพลาด
ความอร่อยก็รออยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
ไปอุบลนะฮะไปเจอไปเจอมิตรสัมพันธ์ แต่ว่า
อืม
ถ้าไปศรีราชาเจอเราครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ซั่วสยามครับ นี่แหละครับคือ fusion food
หนูมั่นใจว่าคุณผู้ชมไม่เคยกินเมนูนี้ที่ไหน
โหดเว้ย ไปยิ้มไปเลย
เมนูนี้ท่านไม่เคยเห็นที่ไหน
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม